คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่ 1นะครับโดยสูตรของการคำนวณของมันแล้วนะครับ เราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณไม่ยาก แต่ว่าสถิติคุณดูกับเราว่าสูตรนั้นน่านำไปใช้เพียงใดเพื่อนำไปพิจารณานะด้วยตัวท่านเองนะครับ เรามาดูกันสถิติที่เห็นตั้งแต่ปี 62 16 กุมภาพันธ์ปี 62 ครับ ที่ออก 0748242 ตัวล่าง 56 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 บวก 8 คงที่เสมอ 4 บวก 8 เป็น 12 12 ครับ เรามาดูนะ 12 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ ต่อมา 1 เมษายน 1 มีนาคมครับ 1 มีนาคม 1 มีนาคม 62 คำนวณในส่วนของหลักเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มีนาคมคำนวณได้เลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 เมษายน 62 คำนวณได้เลข 7 7 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 เมษายนครับคำนวณในส่วนของหลัก 10 บนเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 ได้เลข 4 4 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 ได้เลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 ได้เลข 5 5 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 เลข 6 ครับเรามีหน้าเลข 6 6ไม่พบในหลักสิบบนครับ16กันยายน62คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบในหลักสิบบนครับ1ตุลาคม62คำนวณเลขดับได้เลข9 9ไม่พบในหลักสิบบนครับ16ตุลาคม62คำนวณเลขดับเลข0 0ไม่พบในหลักสิบบนครับ1พฤศจิกายน62คำนวณเลขดับได้เลข5 5ไม่พบในหลักสิบบนครับ16พฤศจิกายน62คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่พบในหลักสิบบนครับ16ตุลาคม62คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่พบในหลักสิบบนครับ16ธันวาคม62คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่เป็นหลักสิบบนครับ30ธันวาคม62คำนวณเลขดับเลข8 8ไม่เป็นหลักสิบบนครับ17มกราคม63นะครับคำนวณเลขดับเป็นเลข9 9ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1กุมภาพันธ์63คำนวณเลขดับเป็นเลข7 7ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16กุมภาพันธ์63คำนวณเลขดับเป็นเลข9 9ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1ธันวาคม6 1มีนาคม62 63 63คำนวณเลขดับเป็นเลข3 3ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16มีนาคม63คำนวณเลขดับเป็นเลข1 1ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16พฤษภาคม63คำนวณเลขดับเป็นเลข9เลข9นะครับลองดู9ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1มิถุนายน63คำนวณเลขดับเป็นเลข9 9ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16มิถุนายน63คำนวณเลขดับเป็นเลข4 4ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1กรกฎาคม63คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16กรกฎาคม63คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1สิงหาคม63คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1 16สิงหาคม63คำนวณเลขดับเลข3 3ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1กันยายน63คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16กันยายน63คำนวณเลขดับเลข2 2ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1ตุลาคม63คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่เป็น5เป็นหลักสิบบนหลุดทั้งหลุดเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ปี62นะเพิ่งหลุดครั้งแรกเองเนี่ย16ตุลาคม63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16พฤศจิกายน6 16พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับเลข0 0ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1ธันวาคม63คำนวณเลขดับเลข8 8ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16ธันวาคม63คำนวณเลขดับเลข9 9ไม่เป็นหลักสิบบนครับ30ธันวาคม63คำนวณเลขดับเลข1เลข1ครับลองดูเลข1 เลข1ไม่เป็นหลักสิบบนครับ17มกราคม64คำนวณเลขดับได้เลข2เลข2นะลองดูครับ2ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1ตุลาคม64คำนวณเลขดับได้เลข0เลข0แล้วรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็ต่อไป นะครับเลข0ใช่ไหมเรามาดู0พบในหลักสิบบนเห็นไหม หลุดเป็นครั้งที่2นะครับตั้งแต่ปี62นี่ปี64แล้วนะ16ตุลาคม64คำนวณเลขดับไปเลข2 2ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1มีนาคม64คำนวณเลขดับไปเลข3 3ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16มีนาคม64คำนวณเลขดับไปเลข8 8ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16เมษายน64คำนวณเลขดับไปเลข0 0ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับไปเลข8 8ไม่เป็นหลักสิบบนครับ2พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข9 9นั้นไม่เป็นหลักสิบบนครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข2 2ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1มิถุนายน64คำนวณเลขดับได้เลข0 0ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับได้เลข9 9ไม่เป็นหลักสิบบนครับ11กรกฎาคม64คำนวณเลขดับได้เลข1 1ไม่เป็นหลักสิบบนครับ16กรกฎาคม64คำนวณเลขดับได้เลข4 4ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1สิงหาคม1สิงหาคม1สิงหาคม64คำนวณเลขดับได้เลข8 8นั้นไม่เป็นหลักสิบบนครับ16สิงหาคม64คำนวณเลขดับได้เลข4 4ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1กันยายน64คำนวณเลขดับได้เลข2 2นั้นไม่เป็นหลักสิบบนครับ16กันยายน64คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่เป็นหลักสิบบนครับ1ตุลาคม64ครับ หลักพันคือเลข8 8บวก8เป็น16ได้เลข6 6ตามไปตรวจสอบครับ6ไม่เป็นหลักสิบบนไม่ว่าต่อมา16ตุลาคม64ออก38 386 372 2ตัวละ38ครับ6ไม่เป็นหลักสิบบน16ตุลาคม64ครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันร้อยที่หนึ่งคือเลข6 6บวก8 6 7 8บวก6 8 9 10 11 12 13 14 14แล้วนำค่ามาวางใช่ไหมคือเลข4นะครับ4 4แล้วนำไปตรวจสอบครับ4ไม่เป็นหลักสิบบนครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 64 ออกอะไร 045 037 2ตัวออก 95 เลข 4 ที่เราคำนวณไว้ พบไหมในหลักสิบบน ไม่พบนะครับ ถือว่าถูกต้องนะ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 64 045 037 2 9 95 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 5 5 บวก 8 เป็นเท่าไหร่ 5 บวก 8 5 บวก 8 เป็น 13 5 บวก 8 เป็น 13 13 มาใส่ข้างหลังคือเลข 3 3 ลองดูนะครับ เลข 3 เอาไปสอบ 16 พฤศจิกายน 64 ออก 032 761 2ตัวออก 57 032 761 2 ตัว 57 เลข 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมา 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะ หน่วย 10 ร้อยพัน หลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 2 2 บวก 8 8 9 10 เป็น 10 8 9 10 10 ก็ได้ดับเลขนำข้างหลังมาคือเลข 0 ใช่ไหม 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ คำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 นะ เราก็มาดู 1 ธันวาคม 64 ออก 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ สักครู่ครับ นะครับ เลข 0 ไม่พบในหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 7 7 บวก 8 เป็น 7 บวก 8 เป็น 15 ได้ดับเลข 5 ครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ คำนวณเลขดับได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 เลข 5 นั้นเรามาดูครับ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2 ตัวละออก 83 เลข 5 ไม่พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาครับเรามาดู 16 ธันวาคม 64 ครับ 639 235 2 ตัวละออก 83 นะครับ เลข 5 ไม่พบในหลักสิบบนนะ หลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 9 9 บวก 8 เป็น 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ได้ใส่เลข 7 ดูนะครับ 30 ธันวาคม 64 ออก 819 068 2 ตัวละออก 36 ครับ เลข 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 30 ธันวาคม 64 9 บวก 8 คงที่เป็น 17 ได้ดับเลข 7 นะครับ ตัวเดิม
17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2ตัวล่างออก 92 นะครับ ดับ 10 บนตลอดชีพนะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 ครับ บวก 8 คงที่ครับ 0 บวก 8 นะครับ ก็ได้ 8 ครับ ใส่เลข 8 ลงไปนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 3944308 2ตัวล่างออก 30 เลข 8 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ เราคำนวณต่อ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 คือเลข 4 4 บวก 8 8 9 4 11 12 12 ใส่เลข 2 ครับ ดับเลข 2 นะครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณดับ 10 บนได้เลข 6 ครับ เลข 6 เรามาดู 1 มีนาคมซิ 1 มีนาคม 65 ออก 061905 2ตัวล่างออก 07 นะครับ เลข 6 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ เดินต่อนะ 1 มีนาคมครับ 061905 2ตัวล่าง 07 ครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 คือเลข 1 ครับ 1 บวก 8 คงที่เป็น 9 ได้ดับเลข 9 ครับ ในหลัก 10 บนนะครับ 16 มีนาคม 65 ครับ ออก 7 7378672 ตัวล่างออก 03 นะครับ เลข 9 ไม่พบในหลัก 10 บนนะครับ ต่อมาครับ หลักพันคือเลข 7 ครับ 7 บวก 8 เป็น 15 ได้เลข 5 ครับ ได้ดับเลข 5 นะครับ เรามาดู 1 เมษายนครับ 1 เมษายนออก 970618 2ตัวล่างออก 10 นะครับ เลข 5 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ ต่อมา 1 เมษายน 65 ครับ 970618 2ตัว 10 ครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 คือเลข 0 0 บวก 8 คงที่ได้ 8 ใส่ 8 16 เมษายนครับ ออก 395919 2ตัวล่างออก 58 นะครับ เลข 8 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ เรามาดูกันต่อนะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพันคือเลข 5 5 บวก 8 เป็น 13 8 บวก 5 เป็น 13 ใส่ 3 ครับ โอเค ได้ดับเลข 3 ครับ 2 พฤษภาคมครับ ออก 658642 2ตัวล่างออก 09 นะครับ เลข 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ ต่อมาครับ เรามาดู 2 พฤษภาคม หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพันคือเลข 8 8 บวก 8 8 บวก 8 เป็น 16 16 ก็ใส่เลข 6 ครับ ได้ดับเลข 6 นะ โอเคนะครับ นี่เป็นสูตรของดับ 10 บนตลอดชีพสูตรที่ 1 นะครับ คุณอย่าลืมกดติดตามเพื่อนำเอาไปตัดเลขนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ